วเหมียวแมวเหมียวไพโรจน์มาก่อนเลยไพโรจน์ ไพโรจน์ครับมาก่อนเลยครับ โอ้ใครใครพี่สมัยวิ่งปรืด บุญเรือง ลิขิตโหลิขิตอ้วนแล้วนะเนี่ย ลิขิตอ้วนแล้วนะครับลิขิตอ้วน แม่จำปี แม่จำปีอ้วนตุตะเหมือนกัน บุญเรือง สีทองน้อยโอ้มีแต่อ้วนจะมั่มหมดแล้วนะเนี่ย มีเมียอ้วนจะมั่มหมดเลย รัชนี รัชนีก็อ้วนแล้ว ครับ มีเหมียวเอามา รอรับหลวงปู่กันเนาะ รอรับหลวงปู่ได้รับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าๆสุขสดชื่น สดชื่นขอให้มีความสุขทุกๆชีวิต ไม่ต้องไปเล่นที่สนามหญ้านะคะ นะครับไม่ต้องไปสนามหญ้านะครับสนามหญ้าเปียก เปียกน้ำค้าง น้ำค้างลงยังไม่แห้งเลยเดี๋ยวจะเปียกขนนะ ไปทำไม ที่คิดไปทำไมครับ เปียกน้ำค้างอยู่เลย นี่เล่นแบบเล่นแบบสีทองน้อยนี่เล่นใบไม้นี่เลย โอ้ใครยังไม่มาอีกครับ ใครยังไม่มา พี่สมัย พี่สมัยอ้วนกลมละพี่สมัย แม่ผสมสี แม่ผสมสีอยู่ตรงนี้เนาะกลัวเปียกน้ำเหรอ กลัวเปียกน้ำค้างเหรอคะ สีออนหางมน สีออนหางมนอยู่ตรงนี้แหละครับ สีออนหางมนใครแอบอยู่ตรงนั้น อ้ายน้องราตรี น้องราตรีแอบอยู่ตรงนั้นเหรอคะ อ่าแอบตรงนั้น แอบตรงนั้นเลยโอ้ ใครเล่นอยู่บนศาลาสนุกเลยนะเล่นคนเดียวเนี่ย อ๋อแม่สีน้ำน้อย แม่สีน้ำน้อยเล่นอยู่คนเดียว พรมหลวงปู่กระจุยกระจายหมดเลย เมื่อคืนคงจะเล่นกันหลายชีวิตเนาะเนี่ยออกกำลังกายคลายหนาวกัน เล่นตะกุยตะกายพรม เละตุ้มเป๊ะหมดเลย <laughs> เละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับ ครับสำหรับคลิปยามเช้านี้หลวงปู่ถ่ายให้ดูภาพน้องๆเหมียว ตอนเช้าๆไว้อยู่ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่จะต้องมีภารกิจต้องรีบออกไป กิจนิมนต์ ร่วมงานกฐินวัดสาแพะ ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ